จะครอบคลุมทั่วประเทศสำหรับจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งได้ขอจังหวัดที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบโฉนดที่ดินให้กับประชาชนประเทศที่ยั่งยืนยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคง ด้านการสร้างการสามจุดคีรีขันธ์ได้เข้าดำเนินการรังวัดออกโฉนดที่ดินของจังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี และกรมธนารักษ์ ซึ่งได้อนุมัติออกอำเภอท่าม่วง และอำเภอห้วยกระเจา โดยเริ่มดำเนินการตั้งแต่สายสำรวจ มีเป้าหมายต่อเดือน หกสิบสาม แปลงต่อสายต่อเดือนที่ดินเรียบร้อยแล้วจำนวนทั้งหมด สี่ร้อยสี่ แปลงนะครับ ในส่วนของตำบลหนองโรงดินให้กับพี่น้องประชาชน ในพื้นที่ตำบลหนองโรงอำเภอหมาย เพราะได้รับความร่วมมือประชาชน กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ได้กล่าวแสดงความยินดี และมอบโฉนดที่ดินให้กับประชาชน
ที่ดินอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เรียนว่าโฉนดที่ดินทางเราทราบดีนะครับ เป็นผมมานานนะครับตรงนี้ปัญหาเหล่านี้เนี่ยทางกระทรวงมหาดไทยทางรัฐบาลนะครับ ก็ได้ เชื่อว่าพี่น้องชาวหนองโรงก็รู้สึกจะ ของจังหวัดตั้งแต่แรกเลยนะครับ ทางจังหวัดเป้าหมายของจังหวัดในปีนี้ พันแปดร้อยพันเก้าร้อยการก็ ขยับไปได้ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็กู้เงินอย่าง ลักษณะที่หน่วยงานของรัฐเช่นธกสเช่นจะ ทำให้ปัญหานี้มันหมดไปโดยเร็วนะครับ
ครับรอกันมานานเนาะครับผม ดีใจไหมครับ แล้วเดี๋ยวก้าวต่อไปรอคนอื่นรออีกนิดนึงนะจ๊ะยุคพะเยา วันนี้ที่รอคอยนะครับสู้ๆนะ
ผู้ที่ขอรับมอบโฉนดที่ดินในวันนี้นะครับก็ขอเรียนทาง ท่านผู้ว่าการจังหวัดแล้วก็ทางคณะเรียนเรียนเชิญครับ
สิน แล้วผู้ ทุกท่านเลย หน่วยงานราชการทุกท่านเลยในนามของตัวแทนของ
ก็เป็นภาพถ่ายที่ประทับใจนะครับนี่คือประวัตินะครับนะตรงนี้ก็คงจะเป็นภาพรูปภาพที่
ใช้ก่อน คนไหนอ่ะ ยินดีด้วยนะครับ ครับกล้องนะครับ หนึ่งสอง ลุกเชิญลุกนะครับเชิญลุกครับนะครับดีใจด้วยครับ
ใครบ้างตอบ
หนึ่งสอง
เก็บ
ครับกดไลค์หน่อยครับไลค์ครับไลค์อ่าดีใจด้วยนะครับ
สูงสูงเลยดูโฉนดสูงสูงหน่อย
ก็บอกไม่ถูกนะลูก มันพูดไม่ออกอ่ะ มันตื้นตัน ดีมากๆมาได้ ตื้นใจใจ
ดีใจครับ เพราะว่า นี่คือมันเป็นที่แบบทำมาหากินนะครับ แล้วอย่างก็คือว่า โฉนดที่ดินเนี่ยมันออกยากมากแล้วพูดง่ายๆว่าเป็นคนที่ส่วนน้อยที่ได้รับครับรู้สึกดีใจมากถือว่าโชคดีครับ อันนี้คือต้องขอบคุณ ของผู้บริหารอย่างระดับสูงอย่างผู้ว่าพวกนายอำเภอพวกอะไรนี้ อย่างนายกหรือผู้ใหญ่นะที่เขามาดูแลในส่วนนี้แล้วอย่างก็คือทำให้เราแบบ มีความรู้สึกที่ว่าเออเชื่อมั่นในการที่ว่าการที่เราเสียภาษีทุกปีทุกปีทุกปีผลกระทบได้กลับมาคือเป็นใบโฉนดออกมา ทำให้เราแบบว่ามีความที่ว่า อยากจะไปเสียทุกปีทุกปี ต่อครับผม